คณิตศาสตร์ ป.4 ชุดที่ 1 ข้อ 20 พ่อค้าซื้อส้มโอจากสวนผลไม้ โดยซื้อส้มโอจากสวนส้มโอดี และสวนส้มโอสวย สวนละ 3,164 ผล คัดส้มโอที่เน่าเสียออก 28 ผล แล้วจัดส้มโอใส่เข่งทั้งหมด 36 เข่ง เข่งละเท่าๆกัน แต่ละเข่งจะมีส้มโอกี่ผล จากโจทย์นะคะ ซื้อส้มโอมาจาก2สวน สวนที่1 สวนแรกก็คือสวนส้มโอดีนะคะ ส่วนที่2ก็คือสวนส้มโอสวย สวนละ 3,164 ผล หมายความว่าซื้อส้มโอจากสวนส้มโอดี ก็ซื้อมา 3,164 ผล ซื้อส้มโอมาจากสวนส้มโอสวย ก็ซื้อมา 3,164 ผลเท่ากัน พอซื้อมา2สวนแล้วนะคะ ก็มาคัดอันที่เน่าที่เสียออกไปนะคะ 28 ผลก็ต้องลบไปด้วย 28 นะคะ แล้วมาจัดใส่เข่งทั้งหมด 36 เข่ง เข่งละเท่าๆกัน เข่งละเท่าๆกันก็ต้องทำวิธีหาร ก็จะรู้ว่าแต่ละเข่งจะมีส้มโอกี่ผลนะคะ ก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า วงเล็บใหญ่วงเล็บเล็ก 3,164 คูณด้วย 2 วงเล็บปิดนะคะ 3,164 คือซื้อมาจากสวนส้มโอดีนะคะ แล้วก็สวนส้มโอสวยก็เลยต้องในจำนวนที่เท่ากันก็นำมาคูณ 2 ลบ 28 ก็คือคัดอันที่เน่าเสียออกไป พอคัดอันที่เน่าเสียออกไปเสร็จแล้วก็นำมาใส่เข่งนะคะ ทั้งหมด 36 เข่งก็ต้องหารด้วย 36 นะคะ ทำในวงเล็บแรกก่อนค่ะ 3,164 คูณด้วย 2 2 คูณ 4 เป็น 8 2 คูณ 6 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 2 คูณ 1 เป็น 2 ทดอีก 1 เป็น 3 2 คูณ 3 เป็น 6 ได้ 6,328 ผล คราวนี้เมื่อได้ส้มโอมาทั้งหมดแล้วนะคะ ก็นำมาคัดส้มโอที่เสียออกนะคะ 28 ผลก็นำ 6,328 นะคะ ลบด้วย 28 8 ลบ 8 เหลือ 0 2 ลบ 2 เหลือ 0 3 ไม่มีตัวลบยกลงมา 6 ไม่มีตัวลบยกลงมาได้ 6,300 ต่อไป นำส้มโอที่เหลือมาจัดใส่เข่งนะคะ 36 เข่ง ก็นำ 6,300 ตั้งหารด้วย 36 36 คูณ 1 เป็น 36 นำมาลบกันนะคะ 3 ลบ 6 ไม่ได้ 3 ยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 13 ค่ะ 13 ลบ 6 นะคะ 6 แล้วนับให้ถึง 13 6 แล้ว 7 8 9 10 11 12 13 เหลืออีก 7 นะคะ 6 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 5 5 ลบ 3 เหลือ 2 นะคะ เหลือ 27 ลบกันเสร็จยก 0 ลงมาวางไว้ข้างๆค่ะ ต่อไป 36 หาร 270 36 คูณ 7 นะคะ 7 คูณ 6 เป็น 42 ใส่ 2 ทด 4 7 คูณ 3 เป็น 21 ทดอีก 4 21 แล้ว 22 23 24 25 นะคะ ได้ 252 นำมาลบกัน 0 ยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 10 ลบ 2 เหลือ 8 7 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 6 6 ลบ 5 เหลือ 1 นะคะ 2 ลบ 2 เหลือ 0 ลบกันเหลือ 18 ยก 0 ลงมาวางไว้ข้างๆค่ะ 36 คูณ 5 ได้ 180 นะคะ ทำการลบเลข 8 ลบ 8 เหลือ 0 0 ลบ 0 เหลือ 0 8 ลบ 8 เหลือ 0 1 ลบ 1 เหลือ 0 ได้ 175 ข้อ 20 แต่ละเข่งจะมีส้มโอ 175 ผล ตอบ ข้อคอควาย 175 ผลค่ะ